สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe หน่อยนะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดให้หมดแล้วนะจ๊ะ มาวันนี้ลุยเหมือนเดิม เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า เรายังลุ้น เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด อยู่นะครับ มาลุยกันนะ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ไอ ดี แรกประเดิม สองแสนก่อนไปครับ จังหวะนี้แหละ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ต้องมารอบนี้ ไอ ดี นี้และ ไอ ดี ต่อไปด้วย จัดมาครับแสงแรกครับ รออีกแสงหนึ่งแล้วก็จัดไปเลย จังหวะนี้ฮะท่านผู้ชมห้ามกะพริบตาไปครับ มา มา ประเทศก่อนลุ้นประเทศก่อน ที โอ ที เอส เนเธอร์แลนด์ครับนี่เป็นยังไง ซี เอ็ม ซี เอ็ม นี่เป็นยังไง เก้าสิบสี่ฮะเวแมน <laughs> จบเลยอ่ะเก้าสิบสี่ล้วนโอเคเดี๋ยวไป ไอ ดี ต่อไปครับกันต่อครับสำหรับ ไอ ดี ที่สองบอกได้เลยว่าต้องมาของแท้นะเราอย่ามาหวังเยอะ <laughs> จะพูดยังไงวะแบบมันไม่มีลุ้นแล้วอะแสงเดียวพอฮะจังหวะนี้เก้าสิบเจ็ดคาวาโยไม่เอานะเอาตัวอื่นบ้างเก้าสิบเจ็ดเยอะแยะเยอรมัน ซี เอ็ม ว่ะบาเยิร์นว่ะเฮ้ยมีเขาโคงเก้าสิบสี่กอเลชก้านี่เป็นยังไงกอเลชก้าโอ้โหเอาเรื่องมาต่อกันเลยครับ ไอ ดี ที่สามครับมาเตรียมเรียบร้อยนี่เยอะแยะเลยนักเตะเก้าสิบสี่ไม่รู้จะล้นไปไหนมาปลดล็อกครับแสงเดียวพอไม่ต้องรอเยอะของดีต้องมาจังหวะนี้เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้าแสงเดียวไปเลยครับมาจังหวะนี้มาหน่อยเพื่อน ที โอ ที เอส เยอรมันอีกแล้ว ซี เอ็ม อีกแล้วล้นๆไปเลยชื่อเข้าให้เรียบร้อยไม่มีแถมโอเคครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี หลักเลยครับมาครับสุดท้าย ไอ ดี หลักของดีแน่นอนจัดมาสี่ตัวเพื่อหนึ่งตัวเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดมาให้หน่อยครับ ไอ ดี หลักนี่แหละต้องการทุกปีนอกจากเก้าสิบห้าลงไปไม่เอาไปครับแสงเดียวจังหวะนี้ ที โอ ที เอส เยอรมันอีกแล้วโอ้โหหน้าเป้าอะไงข้อไหนข้อไหนข้อนะยังไงโอ้มุลเลอร์ในดีหลักซะด้วยนะท่านผู้ชมสุดยอดไปเลยอือหือจัดไปดีโดนอ่ะรอบนี้โดนโอ้โหดูดิสวยงามขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับโอ้โหน่าลองน่าลองจัดไปจังหวะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบาย